ท่านผู้ชมคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราเป็นรายการสดนะฉะนั้นใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนโทรมาปรึกษาปัญหาตอนนี้ได้ข้อกฎหมายก็ได้ใช่ไหมครับพี่เกิดผลคะโทรมาที่หมายเลขอะไรดีครับพี่
โทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ครับ
ใช่แล้วค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ประเด็นที่เราจะพูดคุยนะคะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือค่ะลูกหนี้นะแต่บางคนบอกว่าเป็นลูกหนี้ที่แบบวิกฤตสุดๆเพราะว่านำไปสู่การบังคับคดียึดทรัพย์แล้วนะฮะจะช่วยได้อยู่เหรอนะเรื่องนี้ต้องมาคุยกันก่อนนะฮะเราได้รับเกียรติจากทางท่านรองอธิบดีกรมบังคับคดีค่ะท่านรองเพ็ญรวีมาแสงนะคะให้เกียรติมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะพร้อมกับทางผู้ที่เดือดร้อนนะฮะจากหนี้บัตรเครดิตนามสมมุติคุณพัฒนะคะค่ะมาพร้อมกับทางพี่อาจินจุ้งลกนะคะประธานมูลนิธิเพื่อการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะถามน้องพัฒเห็นบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตหลักหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สอง สองใบ
ค่ะ
เป็นหนี้บัตรเครดิต แล้วก็บัตรกดเงินสด สองใบนี้ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ใช่ ๆแต่ทีนี้ถูก
แล้วถูกยึดที่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถูกยึดที่ ที่นาจำนวน หก ไร่ค่ะ
ที่นาหกไร่แล้วที่นาละมูลค่าเท่าไหร่คะ
ใช่ ราคาประเมินอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง ค่ะ
สามแสนหนึ่งเงิน หนี้แค่เจ็ดหมื่นกว่าบาทนำไปสู่การถูกยึดที่เลยเหรอคะท่านรองอธิบดีนะ
คือกรณีนี้ค่ะเป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะคะ แล้วเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้ว แล้วถ้าลูกหนี้เนี่ยยังไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้
ค่ะ
ลูกเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะขอสืบทรัพย์สินของลูกหนี้ว่ามีทรัพย์สินที่เป็นชื่อลูกหนี้เนี่ยอะไรบ้าง แล้วเขาก็สามารถนำนำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์นั้นได้นะคะ ไม่ไม่ได้หมายความว่ามีหนี้แค่สี่ สี่พัน ห้าพัน แล้วจะบังคับไม่ได้นะคะ เป็นหนี้ก็สามารถบังคับได้
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าลูกหนี้ยังไม่ได้ชำระตามคำพิพากษาค่ะ
แต่เห็นบอกว่าในส่วนของที่ดินของคุณพัฒเนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่กับธกสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดจำนองที่ ธกส.
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วค่ะ
คือทรัพย์ติดจำนองเนี่ยก็ยึดได้
ค่ะ
ไม่ว่าทรัพย์ที่ไม่มีภาระผูกพันใดๆ ทรัพย์ไม่มีการจำนองใดๆนะคะ ก็ยึดได้ ทรัพย์ที่ติดจำนองอยู่ก็ยึดได้ เพราะว่าชื่อของทรัพย์นั้นเป็นชื่อของตัวลูกหนี้
อ้าวแล้วธกสเขาจะยอมเหรอคะในเมื่อ
นะคะ ค่ะ
เราก็ไปกู้เงินธกสอยู่ด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมุติว่า ทางบัตรเครดิตเอาที่ดินแปลงนี้ไปแล้วธกสเขาไม่มีอะไรยึดไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะท่าน
ค่ะ คือคือในกระบวนการนะคะ เมื่อมีการยึดไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะแจ้งไปที่ธกส เพื่อให้ธกสเนี่ยแถลงกับเจ้าพนักงานบังคับคดีว่า จะให้ขายทอดตลาดโดยการปลอดจำนอง คือไม่มีภาระจำนองเลย คือคนซื้อก็ได้ที่ดินไปเลย หรือการขายโดยการจำนองติดไป ซึ่งในกรณีของน้องเนี่ยเป็นการธกสเนี่ยขอให้ขายด้วยการจำนองติดไป ซึ่งเท่ากับว่าตัวผู้กู้เนี่ยที่ยังจำนองกับธกสเนี่ยยังชำระหนี้ธกสอยู่ ยังไม่มีการผิดนัดนะคะเพราะฉะนั้นคนซื้อเนี่ยก็จะซื้อซื้อหนี้ซื้อที่ดินเนี่ยแปลงโดยที่ราคาราคาในการขายเนี่ยเราจะเอาหนี้หนี้จำนองเนี่ยมาหัก
อ๋อ
ราคามันก็จะต่ำกว่าปกตินิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วผู้ซื้อได้ก็จะไปรับภาระหนี้จำนองอันนั้น ซึ่งไปชำระหนี้กับธกสเอง
อ๋อ
นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดคนที่เขาซื้อที่ดินต่อเขาเอาเงินมาจ่ายที่ทางคุณพัฒน์จำนองไว้กับธกสเขาก็เอาที่ดินแปลงนี้
เขาก็ได้โดยปลอดภาระจำนองใช่
ไปได้เลยอ๋อ แต่ถ้าเขาไม่มาจ่ายนะคะ
คือ คือถ้าเขาซื้อไปแล้วถ้าเขาไม่ได้จ่ายหนี้ให้ธกส
ค่ะ อ่ายังไม่จ่ายค่ะ
ธกสก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเขาในฐานะที่ผิดนัดสัญญาจำนอง
ค่ะ
นะคะ
แล้วสถานการณ์ของเนี้ยสถานการณ์ล่าสุดที่ดินของคุณพัฒน์เป็นยังไง
ตอนนี้พ่อก็ยังทำทำทำนาอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่อะค่ะก็คือค่ะยังยังไม่มีหมายอะไรมา
อ๋อ ยังไม่มีหมายอะไรมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วขายทอดตลาดแล้วใช่ไหมคะ
ขายแล้วค่ะขายรอบที่หนึ่งไปแล้วค่ะก็คือมีคนไปซื้อแล้วแต่ว่ายังไม่มีเงินไปจ่ายค่ะ
อ๋อ คนที่ซื้อยังไม่เอาเงินไปจ่ายใช่ไหมครับพี่เกิดผลในกรณีนี้
ครับ
นะฮะในในแง่นี้นะพอเขายังไม่มีเงินไปจ่ายเนี่ย แล้วครอบครัวน้องพัดยังทำกินอยู่ในที่นาแปลงนี้ได้อีกนานแค่ไหนคะท่านรอง
คือปกตินะคะ เวลาในทรัพย์ที่ยึดไว้เนี่ย
ค่ะ
ยังคงเป็นของลูกหนี้อยู่
อือฮึ
ลูกหนี้ยังสามารถอยู่ได้ตลอดเวลาตลอดนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีการขายทอดตลาดแล้วผู้ซื้อชำระราคาครบถ้วนแล้วนะคะ กรรมสิทธิ์มันจะโอนไปที่ผู้ซื้อเขาก็จะไปจดทะเบียนที่ดิน ทีนี้ผู้ซื้อเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าครอบครองที่ดินที่เขาซื้อ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งพอเขาเข้าเข้าไปถึงแล้วเขาเจอว่ายังมีคนอยู่ในที่ เขาก็อาจจะใช้สิทธิ์ขอให้เอ่อบังคับไล่ตัวคนที่อยู่ในที่ได้นะคะ
เหมือนที่เราเห็นเป็นข่าวกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดกรณีของน้องพัดเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าตอนนี้เขาหาเงินมาได้ทัน สมมุตินะฮะหาเงินมาได้ทัน เจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะฮะเขาสามารถเอาไปจ่ายให้ทางบัตรเครดิตแล้วก็ขอที่คืนได้ไหมคะ
ค่ะคือ คือเท่าที่ฟังจากน้องอะนะคะว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่ผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้ชำระราคาค่าซื้อทรัพย์ภายในระยะเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการคือเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะนำทรัพย์ตัวนี้ขายอีก
อ๋อรอบสองเหรอคะ
นะคะ ก็จะขายทอดก็จะประกาศขายทอดตลาดอีกนะคะ ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าน้องเอ่อสามารถมีกำลังมากพอที่จะชำระหนี้กับเอ่อบัตรตัวบัตรเครดิต
อือฮึ
น้องก็สามารถจะติดต่อกับเจ้าพนักงานบังคับคดีในการที่จะขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยนัดไกล่เกลี่ยให้น้องได้เจอกับบัตรเจ้าหนี้บัตรเครดิตนะคะ เพื่อจะได้แบบคุยกันว่าสามารถจะชำระหนี้ได้แค่ไหน เจ้าหนี้สามารถจะลดหนี้ให้แค่แค่ไหน แล้วก็ระยะเวลาในการชำระหนี้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งซึ่งตรงไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นทางที่ทำให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้ได้เจอกัน
หมายถึงต่อให้ศาลพิพากษาแล้วมีการยึดทรัพย์แล้ว
ค่ะ
ยังคุยกันได้ยังเจรจาไกล่เกลี่ยได้เหรอคะท่าน
ค่ะคุยกันได้ เราเราเรียกว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภายหลังศาลมีคำพิพากษาคือไกล่เกลี่ยชั้นบังคับคดีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เพราะเรามองเห็นว่าอย่างนี้ค่ะเวลาเข้าไปทำสัญญากู้ไปทำทำอะไรก็ตามเนี่ยก่อนหนี้เนี่ยลูกหนี้รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนแต่เมื่อเมื่อผิดนัดหรือว่าถูกเริ่มจะดำเนินถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยลูกหนี้จะกลับไปติดต่อเจ้าหนี้เนี่ยจะยาก
อือฮึ อือฮึ
เพราะจะถูกส่งให้ทนายหรือถูกส่งให้สำอะไรกฎหมายไปแล้วเนี่ยก็จะไปไม่ไปไม่เจอแล้วทีนี้หนทางเขาก็จะไม่ไม่รู้จะไปติดต่อใครจริงๆบางคนพร้อมจะชำระหนี้นะคะ
ใช่ อือฮึ อ๋อ
แต่เพียงแค่ว่าไม่รู้จะไปทางไหนก็ให้มาที่เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเป็นตัวเชื่อมให้ในการนัดเจ้าหนี้ลูกหนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันเพราะว่าการไกล่เกลี่ยเป็นเรื่องของความสมัครใจของทุกฝ่ายและก็ความสามารถในการที่จะชำระหนี้ของตัวลูกหนี้ค่ะ
อืม นี่ อันนี้ให้เป็นความรู้พี่น้องประชาชนนะนะ เพราะบางคนคิดอะนะฮะ พี่เกิดผลว่าพอถึงขั้นพิพากษาจบสิ้นกันแล้ว
ค่ะ
ไม่มีทางแล้ว บ้านต้องเป็นของคนอื่น ความจริงยัง ยังเจรจาได้
เจรจาได้ค่ะ
นะคะ อย่างพี่อาจินเองอะนะฮะ อยู่กับลูกหนี้เยอะทีเดียว ลูกหนี้ที่ผ่านกระบวนการบังคับคดีแล้ว ส่วนมากเขามีปัญหายังไง เขาต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างครับพี่อาจินคะ
ค่ะ จุดแรกต้องการกำลังใจก่อนนะคะเพราะว่าสติสตังค์ไม่ได้อยู่กับตัวแล้วนะคะ
<chuckles> อืมใช่
แล้วก็เป็นความ ความรู้ที่น้อยนิดนะคะ เอ่อ อย่างทนายบางคนเนี่ยแนะนำพอหมายบังคับคดีมาถึงบ้านนะคะ
อือฮึ
ให้ออกจากบ้านเลย
อ้าว
นะคะ ภายในชั่วข้ามคืนนะคะ ประตงประตูรื้อกันอุตลุดเลยค่ะ แอร์เอยย้ายของเพื่อหนี อันนี้ทนายก็องค์ความรู้ไม่ ไม่พอนะคะ ยังไม่ทันได้ขายทอดตลาดเลยนะคะ ยังไม่มีคนซื้อทรัพย์ด้วยซ้ำ ยังไม่มีการประกาศ
ความจริงเรายังไม่ต้องออกใช่ไหม
นะคะ
พี่เกิดผลใช่ไหมไม่ต้องออกเลยก็ได้ใช่ไหมตอนนี้
ยังค่ะยัง
คืออย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันอยู่แค่ขั้นตอนการบังคับคดีที่ยังไม่มีการซื้อทรัพย์ไปนะ
อือฮึ
ค่ะ
มันก็ยังเจรจากันได้ตลอดเวลา แต่ถ้ามันขายไปแล้ว โอนกรรมสิทธิ์ให้บุคคลนอกไปแล้ว อันนี้ยาก
อือฮึ
เพราะว่าคนนอกเขาซื้อไปเนี่ย เขาเขาก็จะเข้ามาครอบครองบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ออกเขามาพบคนอยู่เขาอาศัยอำนาจศาลออกหมายจับ
อ๋อ
ขบวนการมันมี แต่ว่าในระหว่างที่รอขายหรือประกาศขายเนี่ย อันนี้ลูกหนี้เข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้ได้
อือฮึ
ไกล่เกลี่ยกันได้
ค่ะ แล้วเวลา
แต่ผมมีข้อสังเกตนะ
ค่ะ
คือก่อนที่ก่อนที่จะมีการขายทอดตลาดหรือยึดทรัพย์ได้อะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นหนี้เนี่ย การเจรจามันจะง่ายกว่านะ
อือฮึ
แต่ถ้าเขายึดทรัพย์ได้เมื่อไหร่เนี่ย เริ่มเจรจายากแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นหลักการง่ายๆว่า พอเขาจับได้ว่ามีทรัพย์สิน ยึดทรัพย์สินบังคับคดีได้แล้ว เขาได้เปรียบแล้วนะ เจ้าหนี้เขาได้เปรียบแล้วนะ
อืมค่ะ
ตอนแรกเขายังเขายังสืบทรัพย์ไม่เจอเนี่ย
ค่ะ
เราไปคุยกับเขาเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายรถได้ไหมค่าตัดต้นตัดดอกอะไรก็ว่ากันไป
คุยกันได้
มันมีการเจรจาได้ เพราะว่า
อืม
เขาอยากได้เงินนะ เขาไม่อยากได้ขายที่เรา เพราะการกว่าจะขายที่ได้มีขั้นตอนมีกระบวนการมีค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นหนี้ เรารู้ว่าสักวันหนึ่งเขา สืบเจอแน่นอนอะไรเงี้ย
มาคุยกันดีกว่าใช่ไหมคะ
เคลียร์ก่อนเลย
อืมค่ะ
รอให้เขายึดก่อนเนี่ยยาก
ค่ะ แล้วอย่างถ้ายึดทรัพย์อะนะฮะถามท่านรองอธิบดีนะฮะยึดแค่บ้านกับที่ดินใช่ไหมฮะแอร์เออเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่ยึดใช่ไหมท่านเราเอาออกได้หมดใช่ไหมฮะ
เอ่อมัน เป็นเป็นเป็นต้องดูว่าเจ้าหนี้แถลงขอให้ยึดอะไรนะคะแต่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หรือว่าเป็นถ้าเป็นเรื่องอายัดเงินก็จะอายัดเงินเดือนอายัดเงินฝาก
ค่ะ
พวกนี้ทำได้นะคะส่วน
อ๋อ
สิ่งของเนี่ยมันก็เหมือนอย่างที่ท่านทนายพูดแบบพอยึดมาบางทีมันขายยาก
อือฮึ
ก็จะไม่ดำเนินการนะคะ
อ๋อไม่ไม่ต้องรีบรื้อแอร์ใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ คือจริงๆการการการยึดไปคือลูกหนี้สามารถยังอยู่ได้ในบ้านได้อย่างปกตินะคะแล้วก็ดูแลบ้านไปได้ปกติเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะคราวนี้พี่อาจินในส่วนของลูกหนี้เราเวลาติดต่อกับกรมบังคับคดีเท่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือยังไงจากกรมบังคับคดีบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ เขาไม่มีความรู้ แล้วพอไปถึงบังคับคดีเนี่ย แค่เจอหมายศาลมาถึงบ้านเนี่ย เขาก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ ว่าวันนี้มาเถอะ มาร่วมกระบวนการไกล่เกลี่ยมากขึ้นเนี่ย แล้วการไกล่เกลี่ยมีหลักเกณฑ์ หนึ่ง สอง สาม ให้เขารู้ไปจากบ้านเหมือนกับคลินิกแก้หนี้ของสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยนะคะ
อืม นี่กำลังจะมีมหกรรมแก้หนี้อยู่นะฮะอืมมหกรรมไกล่เกลี่ย
อย่างกรณีของของ ของของน้องพัดเนี่ยถ้ารู้หลักเกณฑ์หลักการ เขาจะได้ทำใจไปว่านี่บ้านรถบัตรเครดิตนอกระบบของฉันเนี่ยจะจัดการยังไงนะคะถ้าเรารู้ไปจากบ้าน
อือฮึ
เราก็สามารถที่จะติ๊ก list ในใจได้ว่าโอเค บัตรเครดิตตัวนี้ฉันจะผ่อนแบบนี้ หนี้เจ้าหนี้รายนี้ฉันจะจ่ายเท่านี้ เพราะความสามารถฉันมีเท่านี้ แต่ถ้า
อืม
ไม่ประชาสัมพันธ์แล้วเขาบอกว่ากระบวนการไกล่เกลี่ย เจ้าหนี้มาก็ได้ไม่มาก็ได้เนี่ย อันนี้คือจะทำให้ลูกหนี้ลังเล
อืมอาจจะกลัวอย่างนั้นเหรอคะ
นะคะ ค่ะ แล้วที่ที่รุนแรงตอนนี้นะคะ ที่มีหลายรายเกิดขึ้นเนี่ยคือบัตรเครดิตยึดบ้าน หรือรถยึดบ้านแล้วเนี่ย ขายทอดตลาดไปแล้ว ถูกบังคับคดี แล้วก็ออกหมายจับ
ออกหมายจับอืม
นะคะเคสล่าสุดเนี่ยถูกจับอยู่ที่สนามบิน
ค่ะ
ข้อข้อหาขัดขืนหมายบังคับคดี
อืม
คือยังไม่ออกจากบ้าน
แต่นี่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมั้งคะคงไม่ใช่แค่บังคับคดีใช่ไหมคะเพราะมันก็ต้องมีในส่วนคดี
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นขออนุญาตเป็นเป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ของคนที่ซื้อได้นะคะเขาจะต้องเข้าครอบครอง
ความด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขายังมีผู้ครอบครองเดิมอยู่เจ้าของเดิมอยู่บริวารเดิมอยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีถ้ายังไม่ออกเขาก็สามารถขอให้ศาลออกหมายจับบุคคลเหล่านั้นได้จับมาก็เพื่อให้ศาลสอบถามว่าเมื่อจะออกไหมหรืออะไรอย่างไรอะค่ะนะคะทางที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยถ้าซื้อได้เราสามารถคุยกับตัวผู้ซื้อได้ขอเวลาในการจะเช่าอยู่ต่อหรือขอเวลาในการขนย้ายอย่าง
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะลองคุยกันดูก่อนก็ได้หรือจะให้บังคับคดีนัดคุยให้ก็ได้นะคะ
เห็นบางทีมีขอค่าขนย้ายซะด้วยซ้ำหรือเปล่าคะท่านรอง
อันนี้ก็แล้วแต่รายเหมือนกัน
ใช่
คือคือคือบางทีเขาก็มีความจำเป็นหลายอย่างนะคะ
บางทีมีครับ
เขาก็ต้องต้องเห็นใจทั้งสองฝ่าย
อ๋อ อืมใช่ใช่คือโดยส่วนมากเราเราก็ต้องทำใจนะคุณพัฒน์ท่านผู้ชมที่เคารพว่า
นะคะ
หนึ่งเราเอาเงินเข้ามาจริง
ใช่
อ่ะอันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะฮะแล้วเราก็อาจจะใช้คืนไม่ไม่ทันนะฮะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเอาเงินเข้าคืนหรืออาจจะมีดอกเบี้ยที่ตามที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมฮะพี่เกิดผลใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อย่างตัวน้องพัฒน์ตอนนี้น้องพัฒน์อยากให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
หนูอยากได้ในส่วนของถ้าเกิดว่าเจรจาไกล่เกลี่ยได้แล้วอะค่ะก็คืออยากจะชำระเหมือนอย่างคลินิกแก้หนี้เพราะคลินิกแก้หนี้เขาจะมีสามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งความสามารถของหนูมันจะจะทำได้แบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบ
อือฮึ
มาจ่ายสามเดือนหกเดือนแล้วทีละเป็นก้อนใหญ่ๆอะเราเราเราไม่สามารถที่จะทำได้อะค่ะ
กรมบังคับคดีช่วยไหมคะท่านช่วยได้ไหมคะ
คือกรมบังคับคดีเนี่ยค่ะมีสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศนะคะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งนะคะและในส่วนกลางเองเนี่ยก็ลูกหนี้ทุกท่านนะคะที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยอย่างรายของน้องเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีใกล้บ้านท่านเลย หรือว่าจะยื่นขอไกล่เกลี่ยออนไลน์ก็ได้ที่หน้าเว็บไซต์กรมบังคับคดี แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นยื่นคำขอไกล่เกลี่ยออนไลน์
อืม
สามารถยื่นคำร้องขอให้มีการนัดไกล่เกลี่ยให้ได้นะคะ
ไม่ต้องเดินทางไปเจอตัวกันข้ามจังหวัดก็ได้ระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้อะเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะนะคะแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยผ่าน video conference ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้แล้วเราก็จะมีจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยอยู่ตลอดแทบทุกเดือนเดือนหนึ่งก็จะประมาณสี่ครั้งในแต่ละพื้นที่นะคะ ก็ติดตามข้อมูลได้ที่หน้าเว็บไซต์กรมบังคับคดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะมีไกล่เกลี่ยในส่วนที่ทำงานบูรณาการร่วมกันกับคุ้มครองสิทธิ์ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านทวีสอดส่องนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถจะมีการจัดที่เดี๋ยวจะมีที่ยี่สิบสามนี้ก็จะมีที่ยะลา แล้วก็มีของบังคับคดีเองที่น่าน
ค่ะ
แล้วก็มีของกรมบังคับคดีที่จะจัดอีกครั้งหนึ่งที่จะเป็นใหญ่ๆ ก็คือที่ริชมอนด์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะนนทบุรีนะคะ
นนทบุรี นะคะแต่น้องพัดอยู่แถวไหนคะบ้าน
อยู่อยุธยาค่ะ
อยุธยา ท่านรองคะ
ค่ะก็ติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีอยุธยาก็ได้นะคะ หรือก็เดี๋ยวเราประสานให้ได้นะคะ
อืม อืมเดี๋ยวท่านรองจะประสานให้เลยนะก็คือเดี๋ยวเชิญทางบัตรเครดิตเข้ามาคุยกับทางคุณพัฒน์นะคะพอได้นะน้องพัฒน์นะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เป็นผ่อนนะเป็นผ่อนนะ
ใช่ค่ะ
พี่เกิดผลอยากแนะนำในส่วนของลูกหนี้ยังไงบ้างไหมคะกรณีเช่นนี้อะค่ะ
มันคงไม่พ้นเรื่องวินัยการเงินมากกว่าครับ
อือฮึ
คือเข้าใจเรื่องความจำเป็นและความเดือดร้อน นะครับ แต่ว่า ถ้ามันถึงเวลาแล้วต้องชำระหนี้เนี่ย บางคนนะ
อือฮึ
ไม่สนใจจริงๆนะ
อืม
เขาฟ้องศาลมาก็ไม่ไปศาล
อ๋อ
มันควรจะไปเพื่อไกล่เกลี่ยเพื่อประนีประนอมอะไรก็ควรจะไป พอไม่ไปโดนบังคับคดีก็ชะล่าใจอีก
ค่ะ
คือเรื่องของตัวเองก็ไม่ค่อยสนใจสนใจ เรื่องของเจ้าหนี้กูไม่สนใจไม่ว่า เรื่องของตัวเองไม่สนใจอีก พอถึงเวลามาเดือดร้อนมาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เดือดร้อนแต่ตัวเองคนเดียว มันเดือดร้อนไปทั้งครอบครัวนะครับมันเดือดร้อนไปทั้งครอบครัว
พ่อแม่อืม
คือปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเราใส่ใจครับ
อืมค่ะพี่อาจินผู้เชี่ยวชาญด้านลูกหนี้
ครับ
ใครที่เป็นลูกหนี้อยู่แล้วก็มาลอมมาล่อกำลังพิพากษาว่าบังคับคดีอยู่ฝากยังไงพี่อาจิน
ไม่ต้องตกใจนะคะ วิ่งชนเลยค่ะ พุ่งชน แล้ววันนี้เราก็สบายใจสบายใจตรงที่ว่า
เดินเข้าหาปัญหาเลยอืม
อ่า ท่านรอง ท่านรองท่านเมตตา
ค่ะท่านรองเพ็ญรวีอ่าท่านรองปู
นะคะเมตตา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไปหากรมบังคับคดีเลย ไปคุยเลยนะคะว่าเราพร้อมเท่าไหร่ เราไหวเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร เพราะว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตที่มาโควิดเนี่ยทำให้ปัญหาลูกหนี้ที่จ่ายไม่ได้เนี่ยมากขึ้น
อือหือ
นะคะถูกฟ้องคดีก็เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ้าหนี้เมตตาอีกคนนึงก็คือกระบวนการไกล่เกลี่ยทั้งก่อนฟ้องและหลังฟ้องเนี่ยถ้ามีเราก็จะได้เข้าสู่กระบวนการที่ผ่อนหนักเป็นเบา ไม่จนถึงงานกรมบังคับคดีจะได้ไม่ล้นมือนะคะ
อือหือ
<laughs> ช่วยกันทั้งก่อนและหลังค่ะ
<laughs> ช่วยกัน อืมค่ะแล้วท่านรองเพ็ญรวีนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนคือบางคนบอกได้ยินชื่อบังคับคดี
อ่า ค่ะ
ก็กลัวไงฮะแต่จริงๆใจดีใช่ไหมท่าน
จริงๆเราอะพร้อมช่วยเหลือ
อืม
ทุกฝ่ายเลยนะคะ เพราะว่าเรามองว่าเวลาที่มีหมายยึดแจ้งยึดทรัพย์ไป แจ้งอายัดไป หรือประกาศขายทอดตลาดไปส่งไปให้เนี่ย ไม่ค่อยมีใครมาหาเราค่ะ ตัวลูกหนี้อะไม่ค่อยมาอย่างที่ท่านท่านเกิดผลพูดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจ หรือว่าบางทีแบบไปทำงานต่างจังหวัด เพราะเราส่งประกาศส่งหมายไปตามภูมิลำเนาทางทะเบียน
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้
เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้รับได้ไหมครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบได้ไหมครับ
เรามีขั้นตอนกระบวนการที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ เพราะฉะนั้นอยากฝากงี้ค่ะว่าถ้าท่านใดได้รับเอกสารจากกรมบังคับคดีนะคะ เราจะมีหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เจ้าชื่อเจ้าหน้าที่ที่ให้สามารถติดต่อได้ รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยแนะนำการเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีที่ถูกต้องและแนวทางหนทางในการแก้ไขนะคะ
เพราะถ้าเกิดทิ้งช้าไปนานเนี่ยมันยิ่งแก้ยาก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยิ่งโทรไปเร็วยิ่งแก้ง่ายขึ้นนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวในกรณีของน้องพัฒน์ที่อยุธยาทางรายการก็ฝากนะฮะท่านรองปูช่วยประสานให้หน่อยนะน้องพัฒน์ก็จะได้พ้นทุกข์พ้นโศกแต่ว่าต้องมีวินัยนะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องต้องจ่ายให้เขาสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
อ่านะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะฮะเราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางประสานงานทั้งกับกรมบังคับคดีนะฮะกับทางพี่อาจินนะฮะทางมูลนิธิเพื่อการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ให้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะคะเรื่องหนี้สินเรื่องใหญ่นะฮะพี่เกิดผลไม่เคยมีหนี้ไม่รู้สึกหรอกใช่ไหมคะ
โอ้ยผมก็มีหนี้เหมือนกัน
<laughs> เอาเสียงสูงเลยนะโอ้ยนะฮะธรรมดานะฮะเรื่องหนี้เป็นกันได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้หนี้นะฮะแล้วเราช่วยกันได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายหลายเรื่องที่ทุกข์ร้อนโทรศัพท์เข้ามาที่รายการของเราเลยนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม แล้วเดี๋ยวท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดจะตอบทุกคำถามสักครู่ค่ะ สนามเป้าบรรเทาทุกข์แจกฟรี รถเข็นวีลแชร์ ไม้เท้า walker ถังออกซิเจนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ สำหรับผู้พิการคนชรา ผู้ป่วยและผู้ที่ยากไร้ inbox มาได้ที่เพจ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ